สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูพัฒนาการของเมล็ดบวบที่ได้หยอดเมล็ดไปค่ะทุกคน ไม่กี่วันเองนะเขาก็งอกออกมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ต้นกล้าบวบทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ต่ายได้พาเพื่อนๆหยอดเมล็ดนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูเลยตั้งแต่ขั้นตอนการหยอดนะคะ นี่ค่ะ ก็งอกทั้งหมดแล้วนะคะ เต็มรางแล้วนะคะ เนี่ยต่ายคิดว่าครบทุกเมล็ดที่ต่ายหยอดไปเลยละค่ะทุกคน เนี่ยนะคะ ก็เว้นระยะห่างประมาณนี้ ให้เขาได้เจริญเติบโตให้เขาได้งอกออกมานะคะ ตอนที่ต่ายหยอดเมล็ดไปอ่ะดินตรงนี้ก็คือได้ปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีการคลุก ดินกับปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะคะ ก็คลุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็คือพาเพื่อนๆมาดูพัฒนาการของต้นบวบนะคะ ที่เราได้หยอดเมล็ดไปค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เนี่ยต่ายก็หยอดไปเหมือนกัน คือดอกเหลืองๆที่ร่วงอยู่เนี่ยเป็นดอกของขี้เหล็กนะคะ ทุกคนร่วงเต็มเลยค่ะ ทางนี้นะคะก็งอกออกมาแล้วเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นกล้าบวบของเรานะคะ ผักปลังนะคะเลื้อยออกมาแล้วอ่อนๆแบบนี้ กำลังน่าทานเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ทำการ ตัดนะคะ เอาไปผัดผักปลังหรือว่าเอาไปต้มนะคะ แล้วก็กินกับน้ำพริกเนาะนี่ค่ะ ยอดผักปลัง เอาละค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนมารดน้ำต้นบวบนะคะ ที่เขาเพิ่งเจริญเติบโตออกมาแบบนี้เราจะบำรุงอะไรเขาได้บ้างนะคะ ในช่วงที่เขายังเป็นต้นกล้าอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลายๆคนนะคะ ก็จะมีคำถามค่ะว่าต้นกล้าที่เราเพิ่งหยอดเมล็ดไปนะคะ ที่เขาเพิ่งเจริญเติบโตมาลักษณะนี้เนี่ย เราจะบำรุงเขาได้ด้วยหรอนะคะ จะเริ่มใส่ฮอร์โมนได้เลยหรอ จริงๆคำตอบก็คือได้เลยนะคะ ได้ตั้งแต่ตอนที่เราหยอดเมล็ดเลยนะ หยอดเมล็ดแล้วเราราดรดด้วยน้ำเปล่า หรือว่าจะเป็นน้ำเปล่าผสมกับน้ำหมักต่างๆที่เรามีก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าต้นกล้าที่เขาเพิ่งเจริญเติบโตออกมาแบบนี้เนี่ย เขายังมีความอ่อนแออยู่นะคะ เขายังไม่ได้แข็งแรง เขายังไม่ได้ทนต่อโรค เขายังไม่ได้ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ปุ๋ยแบบเข้มข้นไปก็ไม่ได้นะคะ วันนี้ต่ายจะราดรดต้นกล้าด้วยสิ่งนี้ค่ะทุกคน นี่ขวดนี้เลยนะคะ ขวดนี้ก็คือ EM ค่ะ EM เนี่ยสำหรับต่ายนะคะ ต่ายมองว่าเป็นตัวที่ช่วยฟื้นฟูต้นพืชได้อย่างรวดเร็วนะคะ ต้นพืชต้นไหนที่โทรมๆนะคะ ก็รดด้วย EM ฟื้นฟูดีมากๆนะคะ แล้วก็ต่ายมองว่าในเมื่อเขาช่วยฟื้นฟูได้ นะต่ายก็เลยจะเอามาใช้กับต้นกล้าต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะที่เขายังไม่แข็งแรงที่เขายังไวต่อโรคที่เขายังต้องการการเจริญเติบโตเราก็จะใช้ EM นี่แหละในการราดรดนะคะจริงๆแล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำหมักอื่นๆใช้ไม่ได้หรอใช้ได้ค่ะแต่เราต้องใช้ในปริมาณน้อย EM เองก็เช่นเดียวกันนะคะใช้ได้แต่ก็ต้องใช้ในปริมาณน้อยนะคะเพียงแต่ว่าต่ายมองว่า EM เนี่ยเขามีความอ่อนโยนต่อพืชนะคะอย่างจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยอาจจะมีพวก เรื่องของกลิ่นนะคะหรือว่าเวลาที่ไปโดนใบอ่อนๆของต้นกล้าที่ยังไม่แข็งแรงแบบนี้กลัวว่าเขาจะเหี่ยวเฉาได้นะคะก็เลยใช้เป็น EM แล้วกันสำหรับในวันนี้นะคะเอาละค่ะต่ายก็ได้เตรียมบัวรดน้ำไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ วางแรงน้ำพุ่งเลยนะคะเมื่อสักครู่ อ้าวนี่นะคะ เราก็จะ เขย่า EM ค่ะขวดนี้เลย เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ น้ำ1บัว ปริมาณน้ำก็คือ10ลิตรนะคะต่ายก็จะใส่ EM ไป 2-3 ช้อนนะคะเท่านี้พอ คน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 ให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ราดรดได้เลยนะคะ ขอ ปรับกล้องไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้มองเห็นตอนที่ต่ายเดินราดรดนะคะ เราก็จะรดไปเลยนะคะที่ ต้นกล้าของเราเล็กๆเหล่านี้นะคะ เอาละค่ะเสร็จแล้วสำหรับด้านนี้นะคะเดี๋ยวเราไปอีกด้านหนึ่งกันค่ะ ต่ายก็จะมารดฝั่งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นต้นกล้าบวบนะคะที่ปลูกไว้พร้อมๆกันเนาะแต่วันนั้นที่ถ่ายคลิปเนี่ยต่ายก็คือจะถ่ายให้ดูแค่รางฝั่งนั้นฝั่งเดียวเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้หยอดเมล็ดไม่ได้เยอะนะคะ เราก็จะราดรดลงไปด้วยเลย เนี่ยค่ะเวลาที่เรารด น้ำผสมกับ EM ลงไปเนี่ยเขาก็จะได้บำรุงทั้งต้นพืชแล้วก็ได้บำรุงทั้งดินไปพร้อมๆกันเลยค่ะหลายๆคนสงสัยนะคะว่าต้นกล้าเล็กๆแบบนี้เนี่ยเราจะต้องรดด้วยฮอร์โมนต่างๆไหมรดได้เลยนะคะทุกคนเป็นการกระตุ้นให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโตตั้งแต่เขายังเล็กแล้วก็เป็นการป้องกันหนอนแมลงศัตรูพืชได้ตั้งแต่เขายังเล็กด้วยค่ะไม่จำเป็นว่าต้องรอให้เขาโตก่อนแล้วค่อยมาป้องกันนะคะก็สามารถป้องกันได้ตั้งแต่ตอนที่เป็นต้นกล้าเล็กๆแบบนี้ได้เลย แล้วรดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ราดรดเสร็จแล้วนะคะ ต่ายก็ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูพัฒนาการของบวบอีกฝั่งหนึ่งที่ต่ายได้ปลูกไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นต้นกล้าบวบเล็กๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะทุกคน ว่าเขาเป็นอย่างไร ทางนี้เป็นมะระนะคะ มะระค่ะ ผักชีนะคะ ผักชี ทางนั้นผักบุ้งนะคะ แล้วก็ทางนี้เป็นบวบค่ะ นี่นะคะ เป็นต้นกล้าบวบ ไม่ใช่ต้นกล้าแล้วสิ เป็นต้นบวบนะคะ ที่ เขากำลังเลื้อยเลยนะคะ เจริญเติบโตขึ้นไปสูงเลยค่ะทุกคน เนี่ยสูงเลยค้างผักไปแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ ต่ายก็บำรุงตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นต้นกล้าเล็กๆเหมือนกันนะคะ ทางนี้ก็บวบนะคะ ที่ปลูกอยู่ในล้อยางที่เคยถ่ายอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมไปนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ในสวนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ต่ายก็จะพยายามถ้ามีพื้นที่ว่างเนี่ยก็จะพยายามปลูก ให้เต็ม <laughs> พื้นที่นะคะ ไหนๆก็มี บริเวณแล้วเนาะ นี่ค่ะ บวบนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชม อัปเดตพัฒนาการให้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ อันนี้เขาก็เริ่มเลื้อยมาทางนี้ ต้นพริกนะคะ ฝั่งนี้เป็นพริกค่ะ บวบของเราทางนี้ก็กำลังเจริญเติบโตเลยนะคะ เลื้อยๆขึ้นไป ให้แต่เขาได้เกาะยึดนะคะทุกคน ถ้าเขาได้เกาะยึดกับค้างผักแล้วเขาจะไปไวมากๆค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาราดรดน้ำต้นบวบนะคะ ตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นต้นกล้าเล็กๆเลยนะคะ ว่าต้นกล้าเล็กๆเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเห็นเลยว่าต่ายเองก็บำรุงตั้งแต่เขายังเด็กแบบนี้เลยนะคะ ยังเล็กแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆให้เขาเจริญเติบโตขึ้นไป เราบำรุงเรื่อยๆนะ ทุกสัปดาห์เลยนะคะ จริงๆแล้วทุกๆ5วันเลยแหละทุกคน ลองทำตามกันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ